สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามชูศิลป์แฟนคลับในช่อง YouTube นะครับอ่ะบ่ได้พ้อหน้ากันโดนแล้วเนาะ เอามื้อนี้ก็มาพ้อหน้ากันสักที่มื้อนี้ก็วันหยุดราชการเนาะวันฉัตรมงคลวันที่4พฤษภาคม มื้อนี้ได้โอกาสดีมาให้ความรู้กับพี่น้องเนาะนะครับพี่น้องสอบถามมาในช่วงรายการกฎหมายเพื่อประชาชน ทางวิทยุ FM 103.5 อำเภอโพชัยและก็ทาง FM นะครับ 98.75 เมกะเฮิรตซ์ตำรวจภูธรภาค 4 101 FM 104.25 นะครับทางบ้านนาเล่าอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับจัดนำกัน3คืนนำกันนะครับช่วงเวลากะ กลางคืนกับ2ทุ่มฮอด4ทุ่มกลางเว็นกับบ่าย3ฮอด4โมงแลงเนาะ นะครับ2โมงเช้าฮอด4โมงเช้ามี3ช่วงเวลานะครับก็สินำมาฝากพี่น้องเอากับคำถามที่พี่น้องถามในรายการบอกว่า มีนส3ตั้งอยู่ที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แต่ว่าบ้านอยู่ยโสธรนะครับ ออก งามอยากออกโฉนดจะไปออกที่ไหนนะครับพอลางคนว่าโอ้ไปกะไกล ไปซื้อที่ดินไว้อยู่ที่ หัวหินประจวบคีรีขันธ์พออยากออกโฉนดปุ๊บนะครับได้ยินว่ารัฐบาลเขาประกาศในการรังวัดนะครับรังวัดแนวเขตแบบนะครับ เขาเอิ้นว่าแบบ รายปีทั่วไปนะครับ ในการแจ้งผู้ใดมีหนังสือนส3สค1ใบจองมื้อนี้นะครับบ่ทันได้ออกใบโฉนดนะครับอันนี้ต้องขอตอบตรงๆเลยว่านะครับภูมิลำเนาพี่น้องอยู่หม่องใดเนี่ยพี่น้องไม่สามารถที่จะไปยื่นคำร้องได้ที่ภูมิลำเนาเพราะว่าเพิ่นเอาที่ดินเป็นที่ตั้งนะครับถ้าที่ดินนี่ตั้งอยู่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พี่น้องต้องไปยื่นเรื่องเล่าอยู่ที่สำนักงานที่ดินนะครับอำเภอนะครับ หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนาะนะครับเพราะว่าที่ดินนส3นี่ยังเป็นถือว่ายังเป็นที่ดินหลวงอยู่นะครับเพียงแต่หลวงให้ครอบครองไว้เท่านั้นนะครับนส3ก็บ่มีหลักเขตนะครับเพียงเป็นแต่ภาพถ่ายทางอากาศเท่านั้นนะครับดังนั้นการขอออกโฉนดบ่ว่าจะออกโฉนดได้เลยทางสำนักงานที่ดินจะต้องตรวจสอบสิทธิ์ซะก่อนไม่ได้ออกได้เลยนะต้องขอตรวจสอบสิทธิ์ซะเกินว่าที่ดินแปลงเนี่ยนส3แปลงเนี่ยนะครับ กินพื้นที่หลวงกินทำเลเลี้ยงสัตว์ไปบ่กินทะเลไปบ่นะครับกินไปซ้ำใดนะครับต้องมีการรังวัดดังนั้น ตั้งอยู่ไสนะครับก็ต้องไปยื่นคำร้องอยู่หันบ่แม่นตั้งอยู่นำบ่แม่นภูมิลำเนาพี่น้องอยู่ยโสธรจะมายื่นอยู่สำนักงานที่ดินยโสธรไม่ได้เพราะว่าเอกสารต่างๆอยู่พุ่นนะครับบ่สามารถซื้อออนไลน์กันได้ซึ่งแตกต่างกับการซื้อขายที่ดินที่เป็นโฉนดนะครับเราสามารถเฮ็ดอยู่ในภูมิลำเนาเฮาได้นะครับแต่ว่าก็บ่ได้แล้วได้ที่เดียวนะครับอันนี้เป็นคำถามที่ตอบมากันแล้วกันเนาะติดตามนะครับทาง YouTube ชูศิลป์แฟนคลับนะครับได้ตลอด24ชั่วโมงกันแล้วกันพอกันใน นะครับ กดไลค์กดแชร์นั้นไปเด้อนะครับ พ้อกันในคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ